ในอนาคตเกษตรกรไทยก็คงต้องเตรียมตัวรับมือให้ดีนะครับกับภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ ภาวะที่ผู้นำหรือหรือคนที่เราเลือกเข้าไปนั้น อาจจะช่วยเหลือเราได้ไม่เต็มที่โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ประชาชนทั่วไป สิ่งที่ผมกำลังจะพูดนี้ไม่ใช่ว่าให้ทุกท่านได้ตระหนกตกใจนะครับ แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เราต้องรับรู้แล้วก็เข้าใจได้เพื่อที่จะทำให้เรานั้นพยายามที่จะปรับตัวให้มันเข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เกษตรกรไทยนี่เราไม่ได้อยู่เฉพาะเกษตรกรครับ ข้าวไทยข้าวโพดไทยมันสำปะหลังไทยนี่ ส่งออกไปต่างประเทศในรูปของข้าวในรูปของแป้งมันสำปะหลัง อะไรพวกนี้นะครับ เราส่งออกไปต่างประเทศ ดังนั้นเกษตรกรเรานี่ไม่ได้มีการแข่งขันเฉพาะในประเทศไทย เราแข่งขันกับเกษตรกรทั่วโลก ซึ่งเวลาที่โลกมีปัญหา การเกษตรของเราก็จะได้รับผลกระทบไปด้วย ดังนั้นในเรื่องนี้เกษตรกรก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีนะครับ เพราะว่า ในอนาคตอันใกล้นะครับ โดยเฉพาะล่าสุดเนี่ยประธานาธิบดีสหรัฐก็คือประธานาธิบดีทรัมป์นั้น ก็มีการประกาศขึ้นภาษีในส่วนของประเทศไทยขึ้นอีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ ภาษีการค้าเนี่ย แล้วก็ภาษีที่เป็นในส่วนของ ผมไม่แน่ใจว่าภาษีส่วนของภาษีที่เป็นการค้าอีกส่วนหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่ขึ้นมา สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วสองอย่างนี้ประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ที่เห็นเห็นก็คือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ภาษีการค้า ภาษีนี้จะทำให้ประเทศไทยนั้นอาจจะ ได้ดุลการค้าสหรัฐลดลงประมาณสัก ห้าแสนล้าน อันนี้ผมพูดตามที่นักวิชาการต่างๆออกมาให้ข้อมูลครับ พอไทยเราได้ดุลการค้าสหรัฐลดน้อยลง แต่ไทยเรานั้นเสียดุลการค้าให้กับจีนเพิ่มมากขึ้นในทุกปีทุกปี สถานการณ์แบบนี้ไม่ใช่สถานการณ์ที่เป็นประโยชน์กับคนไทยหรือว่าดีต่อประเทศไทยนะครับ สถานการณ์แบบนี้ถ้าเป็นไปเรื่อยๆ ไทยขาดดุลการค้าจีนเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ได้ดุลการค้าสหรัฐลดน้อยลง ประเทศไทยจะมีเงินพัฒนาประเทศน้อยลง พอมีเงินพัฒนาประเทศน้อยลง ประเทศไทยก็จะมีเงินมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร ช่วยเหลือชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน ได้น้อยลงนั่นเอง ดังนั้นปัญหาเหล่านี้มันเริ่มปรากฏชัดแล้วว่าประเทศไทยอีกไม่กี่ปีน่าจะมีปัญหาในเรื่องของเงินงบประมาณของประเทศแน่ๆ ถ้าสมมติว่ารัฐบาลยังไม่บริหารจัดการในเรื่องของการขาดดุลการค้ากับประเทศจีนในเรื่องของจีนเทา หรือว่าในเรื่องของการทุจริตในระบบราชการ ซึ่งปัญหาต่างๆที่รุมเร้าประเทศไทยอยู่นี้ พี่น้องเกษตรกรนี่อาจจะไม่ทราบหรือว่าอาจจะไม่เคยสนใจเลยด้วยซ้ำว่ามันจะกระทบกับเราได้อย่างไร อย่าลืมนะครับว่าพี่น้องเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นชาวนา ชาวไร่ ชาวไร่อ้อย ปลูกมันสำปะหลังนี่ เวลาที่ราคาตกต่ำ เราขอชดเชยราคาใช่ไหมครับ พอขอชดเชยราคาเงินที่รัฐบาลมี เขาก็เอามาชดเชยราคาให้เรา แต่สมมติว่ารัฐบาลมีเงินน้อย แล้วรัฐบาลจะเอาเงินที่ไหนมาชดเชยให้เราครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องรู้แล้วก็คิดว่าพี่น้องเกษตรกรหลายคนรู้ว่า ผลกระทบเช่นนี้มันจะเกิดขึ้นกับประเทศไทย ในเร็ววันนี้ ซึ่งในปีงบประมาณหน้านี่อาจจะเห็นผลชัดเจนว่ารัฐบาลจะมีเงินน้อยลงในการมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่ต้องตื่นตระหนกนะครับ เพราะว่าเกษตรกรไทยนั้นสามารถที่จะอยู่ได้ในภาวะเช่นภาวะเศรษฐกิจไม่ดี เช่นในช่วงของปี สี่สิบ นี่เราก็ผ่านกันมาแล้ว แต่ปีนี้นะครับในปี หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เนี่ยภาวะเศรษฐกิจหลายคนบอกว่าหนักกว่าปี สี่สิบ เยอะ หนักกว่าต้มยำกุ้งเยอะ ในเรื่องนี้พี่น้องเกษตรกรก็ต้องเตรียมตัวให้ดีนะครับ เตรียมตัวในเรื่องของดูแลหนี้สิน เตรียมตัวในเรื่องของการลงทุน ดูแลในเรื่องของการปลูกพืชผลทางการเกษตรต่างๆ ว่าแนวโน้มอนาคตจะเป็นยังไง พยายามศึกษาหาข้อมูล พยายามหาแนวโน้มครับว่า มันจะเป็นยังไงในอนาคต เพราะว่าถ้าเราไม่เตรียมตัวในส่วนนี้ เกษตรกรอาจจะได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะหนี้สินอาจจะเพิ่มขึ้น เพราะ ขาดทุนในเรื่องของการทำการเกษตร เรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่ ผมพูดบ่อยครั้ง พี่น้องเกษตรกรหลายคนพอดูข่าวแล้วก็คงจะซีเรียสกับเรื่องนี้พอสมควร เพราะว่า ในเรื่องของจีนเทาในเรื่องของการทุจริตในระบบราชการ ในเรื่องของคนต่างด้าว หรือว่าเศรษฐกิจโลกสงครามแต่ละพื้นที่ ข่าวเหล่านี้เป็นข่าวลบมาตลอด แล้วก็ประเทศไทยได้รับผลกระทบไม่มากก็น้อย เช่นในเรื่องของสงครามยูเครนรัสเซียสงครามในพื้นที่ต่างๆทั่วโลกเนี่ย ไทยได้รับผลกระทบอะไร ไทยได้รับผลกระทบเพราะน้ำมันแพง เรื่องนี้เห็นชัดเลยนะครับว่าสงครามอยู่ที่อื่น แต่ประเทศไทยได้รับผลกระทบประชาชนคนไทยได้รับผลกระทบ ทุกคนทั่วหน้ากัน เพราะราคาน้ำมันแพง แล้วถามว่าสงครามการค้าจีนกับสหรัฐเนี่ยประเทศไทยจะได้รับผลกระทบอะไรบ้าง เรื่องแรกที่ผมจับใจความได้ที่นักวิชาการต่างๆออกมาพูดก็คือ ประเทศไทยจะได้ดุลการค้าสหรัฐน้อยลง ขาดดุลการค้าจีนเพิ่มมากขึ้นทำไมได้ดุลการค้าสหรัฐลดน้อยลง ก็คือเงินเข้าประเทศลดน้อยลง เพราะประธานาธิบดีทรัมป์ขึ้นภาษีไทย และไทยจำเป็นต้องลดภาษีนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศ ซึ่งเป็นสินค้าสหรัฐนั้นลดน้อยลง เช่น แต่ก่อนเคยตั้งกำแพงภาษีไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินค้าสหรัฐ ก็อาจจะลดลงที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราได้ภาษีลดน้อยลง ในทางตรงกันข้าม ประเทศไทยได้ดุลการค้ากับสหรัฐมาตลอด แต่กับประเทศจีน ประเทศไทยเสียดุลการค้ามาตลอดเช่นกัน ปีนี้นักวิชาการหลายคนก็บอกว่าอาจจะทะลุ สอง ล้านล้านก็เป็นได้ สอง ล้านล้านเนี่ย สองในสามของงบประมาณประเทศไทยเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง กับการที่ไทยต้องเสียดุลการค้ากับจีนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมมองว่ารัฐบาลนั้นต้องจัดการอย่างเร่งด่วน เพราะถ้าปัญหาเรื่องนี้ไม่ได้รับการแก้ไขครับ ประเทศไทยนี่อาจจะตกเป็นเมืองขึ้นทางเศรษฐกิจของจีนไปแล้วในอนาคตอันใกล้นี้ครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเศรษฐกิจไทยย่ำแย่ประเทศไทยพึ่งตัวเองไม่ได้ สุดท้ายประเทศไทยอาจจะกลายเป็นเหมือนประเทศเพื่อนบ้านที่จีนเข้ามาลงทุนสุดท้ายจีนก็กินรวบทั้งประเทศ ดังนั้นในเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ไกลตัวสำหรับพี่น้องเกษตรกรครับ ท่านดูข่าวเป็นประจำดูข่าวทุกวันเนี่ยก็ต้องพยายามปรับตัวนะครับ เอาข้อมูลข่าวสารมาปรับตัว ผมเองก็เช่นกันครับ ทำนาเนี่ยก็ต้องศึกษาข้อมูลดูข่าวเป็นประจำว่า ราคาข้าวเป็นยังไงเราควรลงทุนมากน้อยแค่ไหนในปีนี้ เอาจริงละพี่น้องเกษตรกรถ้าทำอะไรเราก็เต็มที่เลยครับ แต่การจะปลูกอะไรเนี่ยต่อไปเราก็คงต้องปรับตัวกันไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรเรา ดังนั้นในคลิปนี้จึงนำมาพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรว่าเกษตรกรอย่างเราเรานี่จำเป็นต้องมีการปรับตัวเพื่อรับมือเศรษฐกิจที่อาจจะไม่ดีนักในอนาคต ซึ่งสงครามการค้าสงครามในพื้นที่ต่างประเทศ ประเทศไทยได้รับผลกระทบทั้งสิ้น ดังนั้นพี่น้องเกษตรกร จะหวังพึ่งรัฐบาลอย่างเดียวก็คงไม่ไหวนะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นนะครับ อะไรต่างๆที่เป็นความเร่งด่วนของพี่น้องเกษตรกรนั้น รอไว้ก่อน เช่น การช่วยเหลือชาวนา เช่น การช่วยเหลือมันสำปะหลัง สุดท้าย ความเร่งด่วนก็คือบ่อนคาสิโน เอาเข้าสภาเป็นวาระเร่งด่วน เรื่องนี้พี่น้องก็คิดดูเอาครับว่า ในอนาคตพี่น้องเกษตรกรไทยเรานั้น จะพึ่งพารัฐบาลได้มากน้อยแค่ไหน